กวนอูหักคำสาบานกับเล่าปี่ไปเข้าร่วมกับโจโฉ ไหนบอกว่ากวนอูสัตย์ซื่อทำไมไปอยู่กับศัตรูได้วันนี้มาดามจะเล่าให้ฟังค่ะเมื่อเล่าปี่ต้องเผชิญหน้ากับกองกำลังโจโฉที่เข้ามาตีเมืองซีจิ๋วจึงปรึกษากับเตียวหุยคิดอุบายกันว่าจะยกทัพเข้าปล้นค่ายโจโฉคืนนี้โจโฉรู้ทันจัดแบ่งทหารออกเป็นเก้ากองและตั้งค่ายลวงฝ่ายเล่าปี่กับเตียวหุยเมื่อยกพลมาก็เสียท่าเล่าปี่นี้ไปพึ่งอ้วนเสี้ยวส่วนเตียวหุยนั้นแหวกวงล้อมไปซ่องสุมกำลังพลอยู่บนภูเขาขณะที่กวนอูซึ่งเฝ้าอยู่รักษาครอบครัวเล่าปี่ที่เมืองแห่ฝือก็ถูกล่อให้ออกมารบแต่จนมุมอยู่บนเนินเขาแห่งหนึ่งครั้นจะกลับลงมาก็โดนเกาทันยิงต้านเอาไว้ไม่มีทางหนีจึงคิดเอาชีวิตเข้าแลกแต่โจโฉนั้นเป็นผู้นิยมชมชอบคนที่มีฝีมือจึงให้เตียวเลี้ยวที่รู้จักกับกวนอูขึ้นไปเกลี้ยกล่อมกวนอูกวนอูเรียกร้องเงื่อนไขสามข้อคือ หนึ่ง การเข้าร่วมกับโจโฉครั้งนี้เพื่อรับใช้พระเจ้าเฮียนเต้ไม่ได้รับใช้โจโฉ สอง ขออยู่รับใช้พี่สะใภ้ทั้งสองเองห้ามมิให้ใครเข้าใกล้และสามหากรู้ว่าเล่าปี่อยู่ที่ไหนจะรีบไปหาทันทีโจโฉตกลงยอมรับข้อเสนอกวนอูโดยหวังอยู่ลึกๆว่าจะทำนุบำรุงเลี้ยงดูกวนอูอย่างดีเพื่อให้กวนอูลืมเล่าปี่ให้ได้วันหนึ่งโจโฉมอบเสื้อคลุมอย่างดีให้กวนอูกวนอูก็รับชุดนั้นไปสวมทันทีโจโฉดีใจไม่ทันไรกวนอูก็คว้าเสื้อผ้าชุดเก่าซอมซ่อมาสวมทับและบอกโจโฉว่าเสื้อตัวนี้พี่เล่าปี่เป็นคนให้เราไว้จึงเอามาสวมไว้ด้านนอกเพื่อดูต่างหน้าโจโฉได้ยินถึงกับอึ้งไปเลยโจโฉไม่ยอมแพ้เห็นม้าที่กวนอูขี่เป็นประจำนั้นผอมกระหล่องก่องแก่งจึงมอบม้าเซ็กเทาที่ยึดมาจากลิโป้ให้กับกวนอูคราวนี้ได้ผลกวนอูดีใจจนออกนอกหน้าพร้อมทั้งบอกว่าม้าตัวนี้เดินทางได้วันละหลายร้อยลี้หากเราได้ข่าวว่าพี่เล่าปี่อยู่ที่ไหนก็คงจะไปหาได้เร็วยิ่งขึ้นโจโฉรู้สึกเซ็งขึ้นในทันทีผ่านไปไม่นานวันหนึ่งอ้วนเสี้ยวส่งขุนพลงันเหลียงบุกเด็ดหัวทหารเอกของโจโฉตายไปสองคนแม้ซีหลงยอดขุนพลของวุยก๊กจะอาสาออกไปแก้แค้นให้ก็ยังต้องสมสารกลับมาเทียหยกกุนซือจึงบอกโจโฉว่าเวลานี้มีแต่กวนอูเท่านั้นที่จะฟัดกับงันเหลียงได้โจโฉคิดหนักเพราะแต่เดิมตั้งใจจะไม่ใช้งานเนื่องจากไม่ต้องการให้กวนอูมาชดใช้หนี้บุญคุณแต่ในเมื่อไม่มีทางเลือกจึงต้องพากวนอูขึ้นไปบนยอดเขาและชี้ให้เห็นว่างันเหลียงอยู่ตรงนั้นกวนอูขุนศึกหน้าแดงแรงเยอะพยักหน้ารับทราบแล้วควบม้าเซ็กเทาพุ่งทะยานลงจากเขาอย่างไวแหวกเหล่าทหารที่ลุมล้อมงันเหลียงแล้วใช้ง้าวมังกรเขียวฟันฉับเข้าที่คองันเหลียงขาดสะบั้นลงในเพลงเดียวแล้วเก็บหัวงันเหลียงมามอบให้แด่โจโฉ อ้วนเซียวเมื่อรู้ข่าวก็ตวาดใส่เล่าปี่ทันทีว่าไอทหารหน้าแดงที่สังหารงานเหลียงนั้นมันเป็นใคร ใช่กวนอูน้องของท่านหรือเปล่า เล่าปี่รีบปฏิเสธเป็นพลวัน ว่าทหารหน้าแดงอาจเป็นคนอื่นก็ได้ บุนทิวขุนศึกคู่หูของงันเหลียง จึงขออาสาออกไปล้างแค้นแทนเพื่อน แต่ก็ชะตาเดียวกัน บุนทิวจึงเอาหัวไปเซ่นง้าวกวนอูอีกคน และคราวนี้เองอ้วนเสี้ยวก็ประจักษ์ชัดว่านั่นคือกวนอูแน่ๆจึงหันไปหาเล่าปี่ พร้อมสั่งประหารทันที เล่าปี่ร้องไห้น้ำตานองหน้า ขอโอกาสสักครั้ง ตนจะทำหนังสือไปถึงกวนอู ให้หนีกลับมาอยู่กับเรา ท่านลองคิดดูหากได้กวนอูมาอยู่ด้วย ย่อมดีกว่ามีงันเหลียงบุนทิวเป็นไหนๆอ้วนเซียวได้ฟังเล่าปี่กล่อมเช่นนี้ ก็เอออเรียกให้เล่าปี่เขียนหนังสือไปถึงกวนอูโดยทันที หนังสือตัดพ้อของพี่ชายว่าเจ้าได้ดีไปอยู่กับโจโฉแล้ว ก็จงเร่งเอาหัวของพี่ไปกำนันแด่โจโฉอีกคนเถิดทำให้พยักหน้าแดงถึงกับหลั่งน้ำตา พี่ใหญ่เข้าใจน้องผิดไปเสียแล้ว น้องจะเร่งไปพบท่านโดยเร็วที่สุด รุ่งขึ้นกวนอูจึงเดินทางเข้าพบโจโฉทันที แต่ว่าโจโฉนั้นรู้อยู่แล้วว่ากวนอูจะต้องมากล่าวคำอำลา จึงติดป้ายหน้าประตูว่าห้ามรบกวน กวนอูจึงเขียนจดหมายลา แล้วให้คนนำไปส่งโจโฉ พร้อมทั้งได้เอาทรัพย์สินสมบัติทั้งหมด ส่งคืนโดยไม่นำสิ่งใดติดตัวไป โจโฉเมื่อรู้ว่ากวนอูไปแล้วก็ถึงกับทอดถอนใจใหญ่ และรำพึงกับนายทหารว่า นี่คือยอดคนโดยแท้ พวกท่านจงดูกวนอูเอาไว้เป็นตัวอย่างเถิด